Went from Mister three oh five, Dade County, to Mister Worldwide, all around the world. And now, we're international.
โอเค
So international.
มาที่ลูกพับบ้างดีกว่าสาวสวยของเรานี่เข้ามหาลัยเขาฮอตมากพี่ลาเต้
ค่ะ
เออ
แบบว่าเป็นซุปตาในจุฬาเลย
ใช่
ได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างคนนี้
ก็ แรกๆเลยที่เข้าไปในคณะค่ะก็ได้ไปเป็นลีดคณะ
อ
นี่ เพืราะว่ามีผู้หญิงคนเดียวในรุ่น
ม ใช่
อ๋ออ๋อ
มีผู้หญิงคนเดียวก็เลยตัดไม่ขาดด้วยก็เลยให้เลยนะ
ได้ทำอะไรบ้างเอ่ย
แล้วก็แบบว่าคือเอออย่างเมื่อกี้ก็เพิ่งไปเล่นดนตรีมาค่ะ
อ
คือื
แล้ว
ม
เล่นดนตรีที่สะพานลอยหางเลย
ก็คือ ไม่ใช่นะคะ
อืม
อะไรอย่างงี้แล้วก็คือความจริงเออคณะมีค่ายเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมแล้วอย่างนี้ทำกิจกรรมไปด้วยเรียนไปด้วยเนี่ยปีหนึ่งไม่หนักเหรอคะลูกพับเป็นยังไงบ้าง
คือเหมือนแบบว่าปีหนึ่งคณะสัตวแพทย์อะค่ะจะตัวเรียนค่อนข้างน้อยก็คือมีวิชาหลักอยู่ประมาณสี่ตัวค่ะสิบประมาณสิบหน่วยกิตได้มั้งคะน่าจะใช่มั้งประมาณสิบสิบกว่าๆก็คือมันเรียนไม่หนักอะค่ะแต่ว่ามันจะเริ่มหนักตอนประมาณแบบปีสองปีสามปีสี่เรื่อยๆอะค่ะ
อืม
จะมีผ่าแบบ
อืม
สัตว์ด้วยใช่ไหม
ก็จะมีผ่าตอนปีสองค่ะ
ซึ่งตอนเนี้ยทางจุฬาติดต่อพี่เป้ไว้แล้ว เพราะว่า
เขาจะผ่านนกยูงเหรอคะ
โอ้ เอกสารที่แจ้งมาผ่านนกเงือกนะครับ เขาจะผ่านนกเงือกครับ
โอเคนั่นก็คือรุ่นพี่ที่มาให้กำลังใจน้องๆนะคะแต่ว่ายังมีอีกหลายคนที่เขามาวันนี้แล้วก็อยู่ข้างนอกใช่เขาก็ส่งใจมาเชียร์เหมือนกัน
ใช่ นะครับซึ่งเป็นโรคติดต่อเราไม่ให้เข้ามานะครับเอาล่ะก่อนจะก่อนจะให้รุ่นพี่ไปให้กำลังใจเชียร์น้องๆหน้าจอโทรทัศน์ด้านนอกเนี่ยเดี๋ยวฮะให้พี่อาตูแล้วกันเนาะ คือกล่าวทิ้งท้ายกับน้องๆสิบคนอ่ะมองมองหน้ามองตาให้ดีหน่อย
อืม
สี่ในสิบเนี่ยแหละอาตูที่จะได้เป็น
ที่จะมาสืบทอดตำแหน่งทายาทอสูรต่อจากเรา
รุ่นน้องเรา อ่ะให้พูดฝากอะไรน้องๆหน่อย
ก็ถ้าสำหรับทั้งสิบคนนะคะพี่ก็ รู้สึกดีใจแล้วก็ดีใจแทนที่เราได้มาเป็นสิบคนที่อยู่ตรงนี้
อืม
อือฮึได้มารู้จักกับพี่ๆเอ่อเว็บเด็กดีได้รู้จักกับเพื่อนๆที่มาออดิชั่นด้วยกันเป็นโอกาสที่ดี
อืม อืม
ที่เอ่อเด็กม.ปลายจะได้แบบได้ทำกิจกรรม แล้วก็สำหรับน้องๆสี่คนที่พี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครอือฮึ
อืม
ก็ตอนตอนตอนของพี่เนี่ยพี่ก็งงๆเหมือนกัน
ขอบคุณมากครับ
มีแบบเดินหน้าถอยหลังเอาสรุปใครได้ก็ไม่รู้
ปรากฏคนที่ได้คือคนข้างหลัง
อะไรวะ
ไอ้คนข้างหน้าก็เอ้า ยังจำภาพได้
คือคือแบบงงๆอ่ะเออแต่พอเออหลังจากนั้นเนี่ยก็อย่างที่พี่โบ๊ทบอกว่าแบบมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปยังไงก็คือ ภารกิจมันจะนิ่งขึ้น
อืม
คราวเนี้ยแบบไม่ว่ามันจะใช่ไม่ใช่ก็ต้องเอาให้ภารกิจมันลุล่วงให้ได้
อ
อืม
ื ม
แล้วก็ที่สำคัญคือนอกจากตัวเราเองเนี่ยจะต้องแบบตั้งใจกับภารกิจของเราแล้วเนี่ยยังมีคนตามติดอีก อือฮึคือพูดง่ายๆว่าคะแนนโอเน็ตพี่เนี่ยรู้กันทั้งประเทศ ว่าสูงสุดคือภาษาไทยเจ็ดสิบสองคะแนนที่เหลือไม่ถึงห้าสิบแล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือคือมันก็จะทำให้เราอะถ้าถ้าเรามองว่าเป็นแรงผลักดัน มันก็เป็นแรงผลักดันที่ดีแต่ถ้าเรามองว่ามันเป็นแรงกดดันมันก็จะกดดันตัวเองไป
อืม
อืม
เออซึ่งถึงนะวันหนึ่งที่หนูรู้สึกงั้นน่ะหนูจะหนูจะแบบเข้าใจเองก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งสิบคนสำหรับภารกิจของน้องๆที่น้องๆได้บอกไว้พอถึงผ่านไปอีกหนึ่งปีพี่ก็ขอให้น้องสำเร็จตามภารกิจนั้นส่วนสำหรับสี่คนอาจจะเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยที่เราจะต้องแชร์ ช่วงชีวิตของเราช่วงเนี้ยให้ให้กับเพื่อนๆแต่พี่ว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีนะเพราะว่าพี่ยังคุยกับพี่โบ๊ทอยู่เลยว่ากลับไปย้อนดูคลิปของตัวเองอ่านบล็อกหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
แล้วก็คิดว่าไม่น่าเลยว่ะ
มันก็เป็นอะไรที่น่ารักดีอืมก็แล้วก็เว็บเด็กดีก็นั่นแหละอย่างที่บอกทุกคนรู้จักแล้วก็หลังจากนี้น้องก็จะเปลี่ยนไป <laughs> ก็ขอให้น้องทุกคนตั้งใจแล้วก็เต็มที่พี่เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียใจเพราะว่าอย่างที่บอกว่าภารกิจมันอยู่ที่ตัวน้องเองไม่ได้อยู่ที่การถ่ายทอดไม่อยู่ที่การอะไรทั้งนั้นแบบหรือถ้าเราอยากจะเป็นคนหนึ่งที่ร่วมแชร์มันมีทางอีกเยอะแยะที่เราจะแชร์ประสบการณ์ตัวเองเนาะก็ขอให้น้องๆทุกคนตั้งใจเต็มที่ดีใจกับคนที่ได้สี่คนแล้วก็อีกกี่คนนะ
หกคน
อีกหกคน
อีกหกเลย
คือคือเรียนสังคมไงเลขนี่ไม่ได้แล้ว
โอ้ยตายตายตาย
อีกหกคนที่เหลือก็
เออ
อ่าไม่ต้องไม่ต้องเสียใจไปนะคะก็สู้ๆเนาะเก็บดีใจเสียใจเนี่ยไปไว้กับวันประกาศผลแอดมิชชั่นดีกว่า
นี
อืม่ ยอดสุดยอด
เนี่ยซึ่งพี่อาตูพี่โบ๊ทพี่ขวัญพี่กรณ์พี่พับเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปหายหายไปไหนเพราะว่าเราก็ยังติดต่อทางสื่อโซเชียลทางเว็บเด็กดีเดี๋ยววันเลือกคณะพวกพี่ๆเขาจะมาร่วม
อืม
ไม่หายไปไหนต้องรีบไปไปซ่อมเอฟเวิร์อะไรเยอะ
นะฮะ ไม่หายไป
อืมเอาละค่ะก็ต้องขอบคุณกัปตันรุ่นพี่นะคะที่มาให้กำลังใจน้องๆด้วยวันนี้แบบว่าขนกำลังใจมาเต็มที่เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าได้หรือไม่ได้เนี่ยไม่สำคัญภารกิจเรามีอยู่ในใจแล้วเนาะ
อืม
อืมใช่ค่ะ
นะครับเอาล่ะตอนนี้ก็ช่วงต่อไปครับพี่เต้
ทำไมคะพี่อาเต้
เออเราจะขอเลื่อนไปพรุ่งนี้ดีไหมครับ รู้สึกมัน
ขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้วันนี้ซ้อมใหญ่
มันมันจะลุ้น วันนี้ซ้อมใหญ่
ไม่ใช่ค่ะ
วันนี้เออแบ็คเออซ้อมบล็อกเวที
เชื่อว่าหลายคนคงแบบประกาศสักทีคือลุ้นกันแบบไม่ไหวแล้วแล้วหลายคน
คือตอนนี้เน็ตที่บ้านเหลืออีกสามนาทีถ้าไม่ประกาศคือโดนตัดแล้ว
แล้วน้องๆคงจะตื่นเต้นกันมาก
อยากให้ช่วยประกาศหน่อย อืม
เดี๋ยวจะให้ไปพักกันอีกเป็นรอบสุดท้าย
ใช่
และคราวนี้เราจะเข้ามาประกาศผลของจริงกันแน่นอนบอกก่อนว่าพี่และพี่ลาเต้เนี่ยไม่รู้ผล
อืม
แต่คนอื่นน่ะรู้แล้วเขารักพวกพี่มากไม่ให้พวกพี่รู้ผล
พวกพี่ไม่รู้อะไรเลยโครงการนี้โครงการอะไรพี่ก็ไม่รู้ คือ
พี่มานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้เห็นกระดาษหยิบมาทำเลย
พี่ก็ไม่รู้ เขายื่นสคริปต์มาก็พูดตามนี้
เอาละค่ะก่อนจะรู้ว่ากัปตันแบรนด์
อืม
Admission Reality ปีสี่ สี่คนของเราจะเป็นใครนะคะเดี๋ยวไปพักกันสิบนาทีก่อนแล้วกลับมาเจอกับการประกาศผลแน่นอนค่ะ
สิบนาทีครับเย้
เย้
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ หลังจากพักเบรกพักเบรกสิบนาทีตอนนี้นะคะ ก็กลับมาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอย รวมถึงด้านนอกนะคะ ก็มีแฟนคลับของน้องๆเนี่ยเขามาเชียร์กันเยอะมาก อีกไม่กี่นาทีค่ะพี่ลาเต้เราก็จะรู้ผลกันแล้วว่าใครจะได้เป็นตัวแทน
ครับ
สี่ เด็กไทยในโครงการ Brand Admission Reality ปี สี่ ค่ะ
ครับผมซึ่ง
ใช่ค่ะ
เอ่อทั้งสี่กัปตันเนี่ยมาจากไหนอ่านะครับก็การคัดเลือกเนี่ยก็จะผ่านขั้นตอนการออดิชั่นการคัดเลือกทั้งแบบการส่งใบสมัครออนไลน์เข้ามานะครับรวมถึงคนที่จะได้เป็นสี่กัปตันแบรนด์ Admission Reality เนี่ยก็จะมาจากผลจากคะแนนโหวตจากทางบ้านนะครับคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบ มารวมกับคะแนนออดิชั่นที่มาเต้น cover อะไรกันตรงนี้นะฮะอีก
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใครได้คะแนนเยอะที่สุดก็จะได้เป็นกัปตัน Admission Reality ปีนี้นะครับโดยสี่กัปตันแบรนด์ Admission Reality ปีนี้นะครับจะได้ถ้วยรางวัลพร้อมกับเกียรติบัตรนะครับแล้วก็ผลิตภัณฑ์แบรนด์ซุปไก่สกัดไปดื่มฟรีตลอดโครงการหรือทั้งปีเลยนะครับจนกว่าจะ
อืม
Admission ติดไปเลยนะฮะส่วนน้องๆที่เหลืออีกคน <laughs> ส่วนน้องๆที่เหลืออีกหก หกคนเนี่ยก็จะได้รับเกียรติบัตรพร้อมกับหนังสือ Admission ขั้นเทพฉบับอัปเดตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นที่ระลึกด้วยนะครับ
อืม ต้องบอกก่อนว่าสี่กัปตันของเรานะคะ จะมีโอกาสได้เจอกับอาจารย์ติวเตอร์ที่ดังๆหลายๆท่าน รวมถึงมีโอกาสแบบได้ติวกันเข้มข้นมีรุ่นพี่มีพี่ลาเต้คอยแนะนำการแอดมิชชั่นจนถึงวันที่เราประกาศผลเลยแต่ว่าหกคนก็ไม่ได้หายไปไหนค่ะ
อืม ใช่ อืม
เพราะว่าพี่ๆก็จะมีภารกิจให้เราไปทำเหมือนกัน ยังวนเวียนอยู่ในเว็บไซต์ของเราแน่นอน
ใช่นะครับโดยอีกหกคนที่เหลือเนี่ยก็จะมีกิจกรรมที่จะร่วมเช่นการตะลุยสนามสอบการตะลุยคณะในฝันรวมถึงแต่ละคนจะมีการตามติดชีวิตคนละหนึ่งตอนด้วยนะครับอ่า
ค่ะ อืมเพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียใจไม่ต้องกลัวว่าพวกพี่ๆจะทิ้งหนูหรือเปล่าไม่ทิ้งแน่นอน เราอยู่ด้วยกันจนถึงวันประกาศผลแอดมิชชั่นแน่นอนค่ะ
อ่านะครับ
เอาล่ะพี่ลาเต้
ตอนนี้ผลอยู่ที่ไหน
ตอนนี้ผลอยู่นี่ค่ะ บอกตรงๆว่าพี่เองนะคะ ก็ยังไม่รู้ผลเหมือนกัน
ซองสีขาวถ้าเปิดออกมาเป้ครับทำงานวันนี้วันสุดท้าย ทำไงดี
อยู่ในมือแล้วค่ะ
อืม
พร้อมจะรู้ผลกันแล้วหรือยัง เอาเลยไหม หรือว่าเลือกเป็นพรุ่งนี้ก็ได้นะ มาอีกรอบนะ
อยากจะขอตัวช่วยโอ้ยนะฮะ
เอาล่ะ เอานี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ลุ้นว่าจะมีคนที่แบบเราแอบเชียร์อยู่ในนี้หรือเปล่า
อืมเราจะประกาศยังไงดีพี่เป้
อืม อืม เอาล่ะ
อ่ะหนึ่งถึงสี่เรียงไปเลยครับกัปตันคนที่หนึ่ง
ขอเพื่อความตื่นเต้นนะคะ ขอ ขอซาวประกอบการประกาศผลด้วยค่ะ ซาวมาหรือยังคะ อย่า อย่า อย่าช้าค่ะหงุดหงิดค่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องประกอบเสียงกันเอง
หนี
แอบเห็นแล้วแหละ
ผู้ชายผู้หญิง
บอกดีปะ เป็นคน คนแรก เป็นคนค่ะ
โอ้ย งั้นพี่เป้รอดเลยอ่ะ
คนแรก เป็นน้องผู้หญิงค่ะ
อืมพี่พี่ได้แน่
น้องคนนั้น เรียนอยู่ม หก ค่ะ
โอ้
ขอแสดงความยินดีกับ น้องเอ๋ยค่ะ
ใจเย็นหาหาสายออกซิเจนให้เขาหน่อยครับ อ่ะคนแรกนะครับคือน้องเอ๋ยจากโรงเรียนมัธยมวัดพระศรีมหาธาตุมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครครับ จากการแบรนด์แอดมิชชั่นโอเน็ตเป็นที่หนึ่งอ่านะครับ
เอาล่ะ
คนที่สอง
คนที่สอง
ให้มันจบจบไป
คนที่สอง เป็นผู้ชายค่ะ
ขอขอขอซาวต่อลมหายใจได้ไหม
คนนี้เขา มีขนหน้าแข้งด้วยค่ะพี่ลาเต้
โอ้ ไหนอ่ะ และโบนัสเพิ่งไปแว็กมาเมื่อเช้าด้วย
ขอซาวประกอบด้วยค่ะ เร็วๆค่ะเร็วๆค่ะซาวประกอบเร็วๆค่ะ
ผู้แข่งขันจะเป็นลมก่อนนะฮะ
ขอแสดงความยินดีกับ น้อง โบนัสค่ะ
คนที่สองนะครับน้องโบนัสจากโรงเรียนเบญจมราชาลัยครับ เบญจมราชานุสรณ์ครับ เบญจมราชานุสรณ์
น้องเขาจะปลอมตัวเขาไปเรียนในโรงเรียนหญิงล้วน
โรงเรียนหญิงล้วน
ปลอมตัวไปหารักแท้
กับ กับประธานอภัยท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมราชานุสรณ์
ปลอมตัวไปหารักแท้ในโรงเรียนหญิงล้วนนั่นเอง
เบญจมราชานุสรณ์ครับ อันนี้สองคนแล้วใช่ไหมคนแรกคือ
อ่ะ ชายหนึ่งชายหนึ่งหญิงหนึ่ง เหลืออีกสองคน ประกาศเลยไหม ขอเศร้าประกอบอีกรอบค่ะ
จะตายเพราะสาวประกอบเลยนะฮะ
ขอแสดงความยินดีกับ
ครับ
น้องแอนค่ะ
โอ้ยน้องแอนนะครับจากมัธยมวัดดุสิตารามนะครับแอน เออรู้สึกกองเชียร์ด้านหลังจะเออนั่นเกินไปนะ
กองเชียร์จะแบบส่งเสียงดังมากไม่รู้ว่าด้านนอกนี่มีคนเป็นลมแล้วหรือยังคะพี่ลาเต้
โอ้ยนะฮะ
ปอเต็กตึง standby อยู่เอาล่ะ
เอ๊ะเดี๋ยว สามคนที่ประกาศวันนี้คือเข้ารอบใช่ไหม
เขาแค่บอกว่า อ๋อใช่ใช่ใช่
เออ
โอเคผ่านไปสามหญิงสองชายหนึ่ง และคนสุดท้าย
พักไปห้องน้ำก่อนไหม
แล้วคนสุดท้ายไม่ขอบอกว่าผู้หญิงผู้ชาย ขอซาวประกอบรอบสุดท้ายด้วยค่ะ
คือตอนแรกไม่เกลียดซาวตัวนี้เกลียดมาก ใครใครใคร